สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ช่องสวน มุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาอัปเดตราคาไม้ด่างนะครับ โชคเก้าชั้นนะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีหลายฟอร์มหลายไซส์หลายขนาดด้วยนะครับ เป็น PE ที่
สาม
3นะครับ วันนี้มาพบกับร้าน Beyond Garden Beyond มาแล้วนะครับ
เฮ้ยบิยอน ไปไหนมา
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ Beyond ก่อน สวัสดีนี่
นอนตากแดด
นะครับ Beyond หลายท่านคิดถึง Beyond นะ Beyond สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนแล้วครับสวัสดีก่อน
นั่งลงลูกนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นั่งลงเร็ว สวัสดีก่อนนี่นะครับโอ้น่ารักมากครับ
ครับผม
มา FC Beyond นะครับ <laughs> มาต่อชิงโชคเก้าชั้นพี่เหลา
มาต่อช่วงชั้นครับสวัสดีครับเจอกัน
ครับ สวัสดีครับ
EP ที่3
ครับขอเบอร์ติดต่อครับ
ครับผม ครับผม 0863591992 add ไลน์ได้เหมือนเดิมนะครับก็ช่อง
ครับ
YouTube Beyond Garden ครับแล้วก็เพจ
ครับ
Beyond Garden เหมือนเดิม
ครับ
ผมนี่ดู เดี๋ยวเราพ่อ
<laughs> มาขายต้นไม้ช่วยนะครับ Beyond วันนี้
ในบ้านก่อนนะเดี๋ยวพ่อ ขายต้นไม้ก่อนไปเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเลยออกฝั่งนี้ออกไปเลย ไปเข้าบ้านเลย
บอกง่ายด้วยนะครับ
<laughs> แล้วก็นอนตากแดดนะ ครับมา
อันนี้มีโชคเก้าชั้นนะพี่
เดี๋ยวออกไปเป็นช่วงเก้าชั้นยาวๆเลยแล้วก็จะมีแซมไม้ด่างบ้างเล็กน้อย
ครับ ครับโปรย้ายบ้านนะครับโปรย้ายบ้านเหมือนเดิม
ใช่ครับเหมือนเดิมค่าส่ง
เหมาเหมา
เหมา100 บาท
ครับผม
ครับผม มาเลยอ่ะต้นนี้เลยนะกัน
โอ้สวยมาก
คือสวยมากแต่เขาออกเผือกมาหลายใบเนาะแต่
ครับ
ก้านเนี่ยคือเขาจะแดงชมพูมาแบบนี้เลย เนี่ยอันนี้เลย
ตัวนี้ที่ตัดทิ้งก็คือเผือกใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือพอเผือกปุ๊บ
อ๋อเหมือน
แล้วใบเขาจะเสียแบบนี้ผมก็เลยตัดทิ้งนะครับแต่ต้องเหลือไว้ให้เขานะ
ครับ
เอาไว้ อันนี้สวยมากครับ ต้นนี้ 1,000
ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ
ใช่ครับผม 1,000 บาท ต้นนี้ให้ดูเนาะจริงๆต้นนี้ขายไม่ได้หรอกเพราะว่ามัน โทรมมากนะครับ แต่สี สวยมากนะครับนี่ ให้ดูเฉยๆนะ ราคาแบบ จับ นี่อันนี้ใบกว้างเนาะ แล้วสีข้าวม่วงชมพูแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือไล่สีแล้ว จริงๆถ้าแดดไม่จัด มากเนี่ยสีเขาจะเข้มกว่านี้ไปเยอะเลยอันนี้มีตำหนินะ นี่ครับ นี่สวยครับ ต้นนี้เอาไป 1,900
1,900 บาทนะครับ
นะครับดูกระถางอันนี้เพิ่งรดน้ำ
สวยมาก
อันนี้เป็นด่าง เหลืองเนาะ
ครับ
ด่างเหลืองด่างมิ้นท์แบบนี้ เอาไป350
350 บาทดูราคาดีมากครับ
ใช่ครับเอาไปเลี้ยงเปลี่ยนกัน ครับ เขียนราคาแล้วก็อันนี้ยังไม่มีราคา350 มาดูต้นนี้ ต้นนี้แนะนำจริงๆคือสวยมากดูความชมพูแบบม่วง ก้านแดงแป๊ดเลยทรงสวย ใบใหม่ แทบจะเดือนละ2ใบเลยนะครับตัวนี้ เนี่ย
เหมือนออกสีส้มๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นสนิมเป็นส้ม ดูใบเก่าๆเขาจะเป็นส้มเป็นสนิมเห็นไหมครับ
มีฮาร์ปด้วยนะ
อันนี้ไล่เอาไปไล่แดดดีๆเนี่ยสวยแน่นอน
ครับ
นะครับ อันนี้ 2,900 ครับ
2,900 บาทนะครับ
ครับผม 2,900 อ่ะอีกนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ทรงสวย
ครับ
ก้านแดงชมพู นะครับแบบนี้ ต้นนี้ไป 1,500 ครับ
1,500 บาทนะครับ
ครับผมไม่เปลี่ยนกระถางนะครับไม่เปลี่ยนกระถาง
สวยมากครับ
นอกจากว่าต้นไหนที่ผมเปลี่ยนกระถางมานานแล้วแล้วผมต้องเปลี่ยนกระถางให้ใหม่อันนี้ผมอ่ะจะเปลี่ยนกระถางไปให้ มีครั้งมีท่านหนึ่งผมลืมแจ้งลูกค้า <laughs> ลูกค้าโทรกลับมาถามว่าเป็นต้นเดียวกันกับที่ในไลฟ์ไหมว่าเป็นต้นเดียวกันแต่ผมเปลี่ยนกระถางไปให้นะครับ นี่ต้นนี้ชมพูแบบนี้เลย นี่
นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้390ครับ
390 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
อันนี้สวยนะ
เข้าชมพูแล้วนะครับ
บอกเลยว่าสวยมากใช่ครับ
ข้างล่างใบด่างฮาร์ปชมพูเลยนะครับ
อันนี้ชมพู อันนี้ เป็น ต้นนี้เนาะ
อ๋อต้น
เป็นหน่อของต้นนี้นะครับนี่แยกหน่อแต่ว่าแยกนี่อันนี้เขาขึ้นใบใหม่แล้ว
ครับแยกหน่อครับ
ตรงนี้นะครับ ต้นนี้เอาไป350นะครับ
350 บาทนะครับนี่นะครับต้นแม่
โตขึ้นมาสวยแน่นอนนะครับนี่คือต้นแม่เขา350เป็นไม้หน่อนะครับ รากเดินดีแล้ว อันนี้ก็เป็นไม้เมล็ดติดชมพูแล้ว
ครับ
ทรงก้านสั้นนะครับนี่ ต้นนี้มีราคาไหมเอ่ยอันนี้ยังไม่มีราคา ต้นนี้บอกเลยว่าได้มาราคาค่อนข้าง แพง นะครับ ขอราคาทุนนะ <laughs> ราคาทุนอยู่ที่800
800 บาทครับ
ใช่ครับอันนี้บอกเลยว่าเป็นไม้ซื้อมาต่อ นะครับ อันนี้เป็นลูก ทับทิม ดูนะครับนี่ดูความแดงความส้มเขา
อืม
เราจะรู้ได้ไงว่าเขาด่างนี่ดูใบใหม่ คือเขาจะด่างแบบนี้ นะครับแล้วต่อไปเขาก็จะกัดสีเข้มเข้าใบแบบนี้ นะครับ ดู นี่ใบใหม่ ตัวนี้สวยมาก
เท่าไหร่ครับ
อันนี้850ครับ
850 บาทนะครับ
ตัวนี้แนะนำ ไม้ โชคเก้าชั้นที่บ้านทุกตัวจะเป็นตัวที่ผมคัดมานะครับคัดมาเพื่อจะเลี้ยง อันนี้เข้าชมพูแบบนี้เลย นะครับ อันนี้มีราคาอันนี้400
400 บาทครับ
คุ้มมากนะครับใครไม่ซื้อต้นนี้นี่แปลก400เนี่ย
ด่างสวยแบบนี้เลยนะครับด่างสวยๆเลย
ใช่ครับเอาไปเลี้ยงแป๊บเดียว400 นี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นลูกรู้สึกจะเป็นทับทิมผสมสยามไดมอนด์
ครับ
นะครับ ก้านยาวๆทรงแบบนี้
ใบมีตำหนินิดนึงนะครับครับ
สวย อันนี้มีตำหนินะครับ อันนี้มีราคาไหมอ๋ออันนี้650ไม่ใช่แล้ว อันนี้น่าอันนี้ราคา600 บาทนะครับ600 บาทอันนี้น่าจะเป็นกระถางเปลี่ยน600 บาทนะครับแบบนี้ มาต้นนี้เข้าม่วง
โหนี่สวยครับ
นี่
สวยมากครับ แล้วก็ลายแบบนี้นะครับ
คล้ายๆลายตุ๊กแกเขาเรียกว่าลายตุ๊กแกนะครับ
ครับ
อันนี้ แบบนี้เลยอันนี้ไป450
450 บาทนะครับ
ใช่ครับผม นี่450นะ ราคาเดิม500ลดไป ครับ มาต้นนี้ต้นใหญ่ถ้าใครรับก็ขายนะ
โหลายดีมากครับ
<laughs> ไม่รู้ว่าหน่อจะแทงขึ้นตรงไหนอีกหรือเปล่า
ครับ
อันนี้เป็นทรงใบแปลกๆนะครับ
ลายดีมากสวยมาก
นี่ สวยมากนะครับต้นนี้ผมขออยู่ที่ 3,000
3,000 บาท
จริงๆเอาไปยกยอดได้แล้วเนี่ยเหมือนเขาจะขึ้นหน่อใหม่มาด้วยนะครับ 3,000 บาทนะ ใครเอาไปทำต่อได้ผมแนะนำต้นนี้ 3,000 นะครับ เนี่ยเปิดไว้เท่าไหร่เนี่ย
3,200 ไหมครับ
เปิดไว้ 3,200 อันนี้ลดราคาไปอีก
ลดไปอีกนะครับ200นะครับราคาดีมากครับ
อันนี้ก็สวย นี่กระดูกดำ กระดูกดำแบบนี้
ผมรอเปิดชัดๆใช่ไหมครับแต่ว่าเขาก็มีลายนะมีด่างแล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่ คือเป็นใบผิวนะครับดู
ครับ
นี่ใบผิวสวยมาก
นี่เลยครับ
นี่เริ่มเข้า
อันใหม่มาก็เริ่มด่างแล้วนะครับ
ใช่อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่อันนี้800
800 บาทครับ
ใช่ครับ 800ถ้วนอันนี้ไซส์ใหญ่ไปแบบนี้เลย นะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งที่แนะนำ ด่างนะครับดำด่างก้านม่วง ดูความสวย นี่
ด่างเหมือนสีส้มๆไหมครับ
ใช่ครับออกส้มออกสนิม
ครับ ครับ
ออกม่วงคือก้านเขาจะเป็นสีม่วงเหมือนเปลือกมังคุดนะครับ นี่690หรอ
690 บาท
<laughs> ผมตั้งราคาไว้ น่าจะไม่ใช่กระถาง
มัน
ครับตัวนี้เอาไป500
500 บาทนะครับ
เอาไปเลี้ยงเอานะครับ500 บาท
500 บาทราคาดีมากครับสวยๆเลยนะครับ
ใช่ครับ ใส่นี้เอาไปเลี้ยงเล่นกัน สวยงาม อันนี้เป็น ตัวไม้ดำนะครับ เป็นตัวผสมด่างแล้วมันออกคืนกลับเป็นตัว ไม้เดิมก็คือเป็นดำนะครับแต่มันไม่ได้ดำเมี่ยมเนาะเป็นเขียวเอาเขาเรียกว่าเขียวขี้ม้า
ครับ
นะครับ ตัวนี้เอาไป300
300 บาท
300นะครับ อันนี้เป็นกระถางเก่านะ นี่โทรศัพท์เข้า อันนี้300ต้นนี้เหมือนเขาจะหลุดไม่รู้จะกลับมาหรือเปล่าเนาะ นี่อันนี้เป็นด่าง
อ๋อตัวนี้นะครับตัวที่เขาด่าง
ใช่ แล้วก็ด่างมาเล็กๆน้อยๆแบบนี้ เอา
ปกติแล้วเขาจะมานะครับแต่ว่าโตกว่านี้นิดนึง
ต้องโตแต่อันนี้ไม้ดำแน่นอน
ครับ
โอ้600ไม่ได้แล้วราคา ตอนนี้เอาไปเลย สายนี้เลยนะครับผมให้ 350
ครับ300 บาท
350
โหราคาดีมาก
พูดไม่จบ350 พอ
350 แล้วมีด่างด้วยนะครับก็คือเชื้อด่างแน่นอน
ใช่ แล้วไซส์ใหญ่ด้วยนะได้ไม้ดำไซส์ใหญ่ด้วย อ่ะอันนี้เป็นลูกทับทิม
โอ้สวยมากๆเลยครับ
ก้านแดงมาเลย อ่ะอันนี้ เท่าไหร่เนี่ย
3,000 3,900
3,900ไม่ขายแล้ว3,900
ครับ โอ้โห เอาเท่าไหร่ดีครับ
<laughs> เอาไปเลย 3,500นะครับ
3,500 บาทลดราคาไปอีกนะครับ
ลดราคา 3,500นะต้นนี้ แน่นอน
สวยมากๆเลยนะครับ
รับรองครับต้นนี้สวยนะครับรอเขาเปิดไล่สีดีๆ เป็นแดงแน่นอนนะครับต้นนี้ คือ เปิดแดงแน่นอน มาอันนี้ อันนี้มีตำหนิเนาะตรงนั้นอะใบ
ตัวนี้คือด่างนะครับพี่ด่าง
ใช่แล้วฝั่งนี้ตำหนิ
ตรงนี้ อันนี้ด่างนะครับ ด่างสีชมพูออกสนิม
ชมพูออกสนิม
ครับ
ตัวนี้1,700ไม่ขายแล้วขาย1,500
1,500 บาทเลยนะครับไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลย
ใช่ครับนี่ไซส์นี้เลยนะ ไปแบบนี้เลยนะครับ ให้1,500เอาไปเลย นี่เดี๋ยวแก้ราคาก่อน เดี๋ยวพ่อค้าลืม 1,500 บาท
1,500 บาทไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ
ใช่ตัวนี้
มาที่ต้นนี้สวยมาก
เป็นมิ้นท์ ทรงใบสวยเป็นมิ้นท์
ครับ
ตัวนี้ไซส์ใหญ่เหมือนกันใบ1,500
1,500 บาทนะครับ
ใช่ครับ1,500 บาทเขียนไว้ก่อนที่นี่มีราคา
มีอยู่นะครับพี่ฝั่งนี้
มียัง 1,500โอเค
1,500 บาทไซส์ใหญ่เลยนะครับ
อันนี้มีตำหนิเพราะว่ากล่องทับ ลดราคาปกติขาย500อันนี้เอาไป400
400 บาท
ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเขาก็ขึ้นใบใหม่
ตัวนี้ตัดทิ้งได้เลย
ใช่ครับ
นะครับตัดทิ้งก็ได้นะครับเพราะว่าเขาด่างแล้วครับ
ตัดทิ้ง ใช่ ด่างนะครับนี่เข้าชมพูเข้านี่ตัวนี้เห็นชมพูชัดเลย
ด่าง
เอาไป400เอาไปเรียงกัน
ก็ไม่ค่อยโฟกัสนะครับ
<laughs> สวยมากนะครับ เดี๋ยวไลฟ์ฝั่งนี้
แล้วก็หมดยังครับฝั่งนี้
เอาฝั่งนี้อันนี้
อันนี้ก็ปล่อยนะครับ
แดง
โอ้โหอลังการมาก
โหดู น้ำ
ลากทะลุ
ใช่ครับ
ทะลวงมากนะครับ
นี่อันนี้จริงๆอ่ะผมต้องเปลี่ยนแล้วแหละแต่
ครับ
ถ้าเปลี่ยนแล้วกระถางมันจะใหญ่ขึ้นอ่ะมันจะไม่มีที่ไว้ นี่สวยมากนะครับ ไข่ใหญ่อันนี้ไข่ฟอร์มอันนี้เป็นแดง นะครับ ตอนนี้ไปเหมือนกันครับ 1,500
1,500 บาทนะครับไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ 1,500 บาท
ตัวนี้ไม่ด่างใช่ไหมครับ
ต้นนี้นะแม่ตอนเด็กเขาด่างนะ
ครับ
เนี่ยเขาจะมีใบอยู่เนี่ยเขาจะด่างสะกิดมา
อ๋อครับ
ด่างฉลับมาแต่พอโตปุ๊บเนี่ยเหมือนเขากลืนไปหมดเลย
ครับ
เนี่ยเขาก็จะออกใบ
แต่ก็สวยนะครับ
สีเขาจะแปลกอ่ะมันจะไม่ใช่สีเขียว
ครับ
มันจะออกสี แดงๆเงาๆเนาะ
ครับสวย
น้ำตาลเงาๆ 1,500 ตีเป็นไม้แบบสีแปลกด้วยกัน
แล้วก็มาที่ตัวนี้ไหมครับตัวนี้
ต้นนี้ อยากให้เห็น
ทรงใบสวยจังเลย
ใช่ครับ
ทรงใบแบบเหมือนจะกลมก็ไม่กลมนะครับแต่ใบแข็งมาก
ลีลีเนาะแล้วก็เป็นสีแบบ
ใช่ครับ สวย
เนี่ยสีเขียวเขียวเข้ม
แล้ว อันนี้ด่างใช่ไหมครับ
มันคือพอใบอ่อนเขาจะเห็นเป็นแบบด่างแต่เขาจะด่างกลืน
ครับ
ในใบเลย
อ๋อ ครับ
นี่ ตัวนี้ 1,000
1,000 บาท
เอาไปตั้งแม่กัน
1,000 บาท
เอาไปเอาสีเข้านะครับ
ครับไซส์ใหญ่เลยนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็อีกขออีกต้นหนึ่ง อีกทีนี้ขออีกต้นหนึ่งขอต้นนี้
ครับ
นี่เลย นี่
โอ้ไซส์ใหญ่มาก
ใช่ ต้นนี้สวยมาก
สวยมากครับ
ส่วนตัวชอบนะครับเพราะว่าเขาเป็นด่างเหลือง
ครับ
เป็นด่างเหลืองแล้วเขียวแล้วด่างเหลือง
นี่นะครับด่างสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด่างชัดเจนด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ไม่ได้ด่างกลืนนะครับ
ครับ อันนี้เอาไป 1,500
1,500 บาทนะครับโห
1,500 บาท
กระถางไซส์15 12 12
12มันเป็น 12ครับ
ครับ
เดี๋ยวขอเท่านี้ก่อนเนาะ
เป็น EP ต่อไปนะครับ
เพราะว่า <laughs>
รอบนี้เราจะไม่ถ่ายแบบยาวมากนะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับเป็น EP ต่อไปนะครับว่า
ผม
มีโชคเก้าชั้นสวยๆมาให้ชมใน EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวพาไปชม EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวสำหรับ EP นี้ก็จบแค่นี้ไว้นะครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ